ร้านนี้ถือว่าเด็ดในย่านนี้เปิดมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปี วันนี้มาลุยกันนะครับลาบเป็ดต้มเป็ดเนื้อเสือย่างเสือห้องไห้พี่น้องโอ้ยมาเลยครับพี่น้องไปลุยกันครับผม ขออนุญาตได้พี่น้องเด้อ การทำร้านลาบข้างทางเนี่ยพี่โตอย่างวันหนึ่งเฉลี่ยเฉลี่ยเลย
เฉลี่ยจริงๆถ้าดีๆหน่อยก็วันละสองหมื่นกว่าบาท
โอ้โหคูณสามสองสามหกห้าหกแสนเลยนะ
พอได้เลี้ยงครอบครัว
พอได้เลี้ยงครอบครัว
พ่อแม่ที่บ้านก็ อิ่ม แกอยากกินอะไรก็เห็นเพื่อนเขาขายแล้วก็สั่งให้แก
โอ้ยคลิปนี้เห็นไหมครับร้านใหม่ของเรานะครับสาขาจังหวัดนนทบุรีสะแตกแดกตับโน่นนะครับ นี่เปิดให้บริการแล้วนะครับผู้ชมครับใครที่ชอบอาหารอีสานพื้นบ้านอีสานมาเลยนะครับใครอยู่แถวเส้นเลี่ยงเมืองปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับเนี่ยครับปักหมุดเลยครับครัวสะแตกแดกตับนะครับนี่ฮะนี่บรรยากาศริมน้ำใครชอบน้ำแบบโอ้โหและที่สำคัญครับ มองไปตรงโน้นครับผู้ชม โน่นจะเป็นทุ่งโอ้โหทุ่งข้าวเขียวขจีไปโน่นแล้วก็ที่ท่านเห็นตรงโน้นเป็นตึกเมืองทองนะครับ ตึกเมืองทองธานีบรรยากาศโอ้โหบรรยากาศแบบนี้นะครับพี่น้องครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความฝันของพี่ Eed Ponglang มากๆที่อยากให้ร้านอาหารอีสานบ้านเฮานะครับ ที่อยู่ในใจกลางเมืองได้เห็นบรรยากาศแบบนี้เพราะฉะนั้น เอฟ ซี นะครับยังคิดฮอดกันอยากมากินก้อยกินลาบซอยจุ ต้มอึ่งแกงไข่ผำลาบเทา โอ้โหแล้วก็ที่สำคัญครับเชฟของเราที่นี่ครับอาหารเกี่ยวกับปลาเนี่ยเพราะเราอยู่ใกล้น้ำพวกปลากระพงปลาอะไรต่างๆใครที่ชอบปลามาเลยนะครับนะฮะนี่คือที่เด็ดของครัวสะแตกแดกตับนะครับพี่น้องครับใครอยู่ใกล้ดีเวิลด์ก็ไปได้นะครับยังให้บริการนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับ อ๋อไปหาอย่างนอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หน่อยลุงจักลอยนะ
ได้เห็น
ตาบอดบ่
ตาบอดขับขา
กินอย่างไรลุง
ว่า
ซื้อแน่ไม่ยังขายนี่
ที่เสื้อผ้ามันก็เขาเขาว่างซึ่งไว้
อ๋อครับครับลุงเด้อซื้อรองเท้ายักคางได้ป่ะนี่
เอาไว้แล้วก็ใช้
อยู่บ้านไหนลุงอยู่บ้านไหนครับ
โอ้ยอยู่บ้านนอก
อยู่บ้านอยู่จังหวัดไหน
อยู่บนแล้ววันสุบัติ
อยู่บนบ่โอ้มาอยู่มาอยู่กรุงเทพโดนไหมครับนี่
มาตามหาลูกสาวกับลูกชาย
มาตามหาลูกสาวลูกชายเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนางมามามาตามหาลูกสาวลูกชายบ่ครับ
ตามหาลูกสาวลูกชาย
เจอเจอไหมครับลุง
ยังไม่เจอถ้าเจอกับบ้านกับบ้านหรอก
อ้าว
ถ้าพบลุงให้ ลุงให้ล้านหนึ่ง
ถ้าใครเจอลุงให้ล้านหนึ่งโอ้ เส้นซื้อให้เลยล้านหนึ่งหมดเส้นเซ็ก
เซ็นเช็คให้เลย
เสื้อบุญมา
บุญมามาตามหาลูกมาจากปีแล้วครับนี่ตามหาในกรุงเทพนี่
ประมาณปีกว่า
ปีกว่าๆลุงบุญมามาตามหาลูกที่
ลูกสาวชื่อหยัง
อ่ามามาตามหาลูกที่กรุงเทพนะครับลูกสาวชื่ออะไรครับ
ชื่อ ชื่อสุริยาต
สุริยานามสกุลรู้ไหมลุง
นามสกุลไม่รู้เขาแต่งงานกับฝรั่ง
ใครพบเห็นนะครับ
ให้หนึ่งล้านบาท
ให้หนึ่งล้านบาท
เซ็นให้หนึ่งล้านบาท
เอาจากลุงหนึ่งล้านบาทจะมอบให้เลยถ้าเห็นลูกสาวบอกบอก
จะเซ็นให้เลย
เซ็นเช็คให้เลย
หน่อยเซ็นให้เลยนะ อีหลีบ่นี่
เซ็นมอบอำนาจเงินให้เลยจาก
อีหลีบ่นี่
อีเหลเลยเซ็นอะไรก็สอ
เจ้าปลอมโตมาได้นี่เซ็นซื้อให้
แมนเซ็นเช็คให้เลย
ผู้ใดพ่อลูกเราสิให้ล้านหนึ่งเราสิเซ็นให้เลย
ให้หนึ่งล้านบาท
เซ็นเช็คให้เลย
เราให้บ่แม่นไอ้ให้เด้อเราให้เด้อติดต่อมาจากทางรายการเลยนะครับติดต่อมารายการเลยก็ได้
สุริยาตฝ่ายนาฬิก
ถ้าใครเห็นเบาะแสลุงเซ็นให้เลยหนึ่งล้านบาท
โอเค
โอเคครับ
ตกลงหนึ่งล้านบาท
ครับผม ของแท้ได้นี่ ตอนนี้กำลังมารอมารอกินอาหารร้านนี้นะครับเดินทางมาที่อุดมสุขเป็นหาโมงบ่ครับ
โอ้ตอนนี้ก็เปิดว่าได้ป่ะจ้า
เปิดแล้วแต่ยังขายบ่ขาย
อ๋อเปิดได้แล้วแต่ว่าท่านขายเขาก็ต้องนั่งทาน
มันหาโมงสิบหาโมงสิบแล้วได้นี่ ขายแล้วเอา
เนาะ
ออกออกมาเลยเวลาเขาข้าคุยกับอีพอบุญมา
ถ้าคุยกับลุงอยู่
เศรษฐีเงินล้านอยู่เมื่อกี้นี่ไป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 
เขาสิว่าไปนำหาซอยเพิ่น
เศรษฐีเงินล้านสวัสดีครับไอ้
เดี๋ยว
เชิญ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 โอ้ยซื้อว่าไอ้อย่างน้อยนี่
ซื้อโตครับผม
พี่โตนะครับเจ้าของร้าน
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โตซิลิฟูเนาะ
คนละโต
ครับโต โตเต็งหนึ่งครับผม
วิโตเต็งหนึ่งบรรยากาศริมทางนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศแบบนี้อุดมสุขเท่าไหร่นี่
อุดมสุขสิบเจ็ดครับผม
อารมณ์สุขสิบเจ็ดนะครับร้านนี้เปิดมาเกือบยี่สิบปีแล้วทำให้เราต้องอยากมาตามหาอยากมาแนะนำความแซ่บความอร่อยให้พี่น้องในหูจัก
ครับผมครับยินดียินดีครับผม
คือร้านยังก็ไอ้ ร้านยังก็
หนึ่งลาบยโสโตจิ้มจุ่มครับผม
หนึ่งลาดยโสโตจิ้มจุ่มแต่ข่าวว่าถ้าเลยห้าโมงไปนี่นิดหกโมงทุ่มหนึ่งไปนี่มันมีหมองนางเล่นมานี่
ครับผมครับมิตรมงยืน
คนเต็มตลอดโอ้
ครับ
พี่ตามหมองเยิน เป็นคนจังหวัดไหนครับ
คนยโสธรครับผม
ยะโสธรอ้าวมาฮอด
ลาบยโสครับผม
มาฮอดแล้วเขาก็ต้องตามสไตล์เขาต้องจุจิ้มก่อนเนี่ยขออนุญาตซิมเจ้ากัน
ครับผมครับผม
มีอาหารนี่นอกจากเนื้อมีปลา
เอา
มีเป็ดก็มี สิ่งที่ผมชอบก็คือว่าไอ้บอกว่าเขาต้องเฮ็ดมาจากบ้านน้ำเพราะว่าขันเฮ็ดวันนี้อย่างเดียวมันมันกาบ่ทัน
ครับผมครับต้องเตรียมของมาจากบ้านครับผม
ก็ยังนี่
มันไม่ทันหรือมันไม่
มันไม่พุทธาคือมันไม่ทัน
เออ
จ้า
มันไม่ทันมันไม่ทันครับผม
แก่จังหน่อยบ่ล่ะคือบ่ค่อยคล่องปะ
อันนี้ก็
แก
แก่บ่
แต่ยังนี่สั้นอยู่นี่มัน
แก
เนี่ยตรงนี้เนี่ยเอาแบบที่มันยืนนั่นสิไหม ขาหนึ่งอยู่
เออ
น้องครับมาดูครับความสดผู้หนาเนื้อมือหนึ่งมือหนึ่งจักโลละไอ้
มือละเก้าโลสิบโลครับผม
มือละเก้าโลสิบโลรวมแล้วแล้วก็แต่ข่าวว่าพวกไส้พวกย่างในที่นี่ก็อันดับหนึ่งเหมือนกันนะครับที่เด็ดเป็นสีย่างมาไปซ้ำล่าส่วนหนึ่งก่อน
ครับผม
อ่ะจัดไปนะไอ้เฮาจุจุจุด้วย
ลองซิมเบิ้งดีนะครับสักหน่อยยกสดเพื่อ เอาเลยบ่ครับผม
เดี๋ยวเฮ้ยกินเบิ่งย่ำเจ้าของให้ผู้อื่นซิม
อืม
อู้แสบ
หวานเป็นลมคงเป็นยา
อู้แสบแสบโจแสบ แสบหูเลยว่าแสบ
เอาพริกเอาพริกครับครับ
โอ้
บ่บ่มี
ยจอกเลยกอกเลยนี่
เอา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 ซอนไม่ไอ้พัน
นี่อะไรอะไรเนี่ย นะมันต้องบกเข้มนัวผสมบกเข้มน้ำมันจะเป็นขมแบบขมแบบบ่ได้ว่าเอาเข้มน้ำขมอันนี้ขมน้ำเข้ม
บ่บ่เข้ม อันนี้ผมน้ำเข้มหลักมีหวานปลาย
เออ นิดนิด
นิดนิด
นี่นี่นี่ผู้ชมมาดูเนื้ออ่าพี่อ่ามาทางนี้นะพี่ตูนมาครับนี่
ครับผมครับ
นี่เนื้อ เท่าไหร่ครับนี่เท่าไหร่
ไปอร่อยแล้วว่ะ
เออเอาเอาซอยจุ
ไอเอาซอยจุซอยเสือเนาะ
ซอยจุจักบาทครับซอยจุ
จานละ
ต้องสลับกันไหมล่ะสอง
แปดสิบครับผม
ซอยจุแปดสิบบาท
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นบางคนมากินเนื้อหัวหัวเสือมานะครับ
เออ โอ้เนื้องามเนาะ เนื้อเสือต้องมองเสือแก่นๆนั่นน่ะ
แม่นแม่นครับอันอันนี้หาง
บักข้าวบักข้าวมันไหม
หางเคไหมครับอันนี้อันหางเค
นี่นี่นี่มองมองนี่มันบ่ดิอ๋อประมาณ
บอแมนครับอันนี้หางเคเสือเสือก็คนคนก็สิกินเนื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงไหนวะ เออเออ โอ้
ครับผม
นี่
ครับผม
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ต้องผสมเนาะระวังเนื้อครับอันนี้เนาะ
ครับครับแล้วแล้วแต่อันนี้บางคนมันแล้วแต่คนมัก
เปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงกี่โมงนะ
ถ้าเก็บร้านก็ประมาณเที่ยงคืนถ้าหมดเร็วก็คือเก็บก่อนครับผม
เก็บเที่ยงคืนควรที่ฮอดบ้านกันตีหนึ่งตีสอง
ประมาณนั้นครับ
ตื่นตื่นเช้ามากกับมาเต็มเครื่อง
ตื่นตื่น
คือบายบาย
ตื่นบ่ายครับผม
บายกับมาเตรียมเครื่องเตรียมของไปตลาด
ครับผม
ดูนะฮะเนื้อติดมัน
ครับผมเดี๋ยวเอาไส้จุไปล่องก่อนนะครับอาจารย์เนาะ
ครับเอาต้มเป็ดน้ำเด้อ
ครับผม
นี่ลาบเป็ดวะ
ลาบเป็ดจะมีครับผม
ลาบเป็ดต้มเป็ดเมนูอย่างไรมาเราต้องสั่งมานี่
มาในส่วนมากคนจะกินเนื้อย่างเสือร้องไห้ใส่ย่างข้าวหมูย่าง
เอา เอา เอาเอาเสือเสือลองไห้ใส่ย่างข้าวหมูย่างเอา
ครับผม
พี่น้องระหว่างที่เราถ่ายอยู่เห็นทีมงานไหมฮะ นี่คือทีมงาน สวัสดีครับพี่น้องครับจะคนครับนี่ หลายคน ร้านเท่านี้ตรงมีหาหกคนมาได้พี่น้องเอากล้องมากล้องเห็นมาเอ้ย นี่แหละนี่แหละ ซอยชูแปดสิบบาทก้อยลาบต้มทุกอย่างเริ่มจากแปดสิบป่ะ
เจ็ดเจ็ดสิบครับผม
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นพวกเนื้อย่างจะเป็นราคาหนึ่งร้อยครับผมแต่ว่าพวกใส่พวกข้อกับแปดสิบบาท
ครับ
ครับผม
ไอ้จังไดคือได้มาเฮ็ดร้านอยู่นี่เกือบยี่สิบปีแล้วนี่
เริ่มแรกอะเป็นร้านของพ่อตากับแม่ยายพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
มันเป็นมรเป็นมรดกตกทอดกันมา
ครับผมเพิ่นเปิดได้ประมาณปีสองปี ผมก็มาแต่งงานแล้วก็ได้เข้ามาอยู่ครับผม
อ๋อปู่ย่าตายายเปิดได้สองปีแล้วก็เลยมารับช่วงต่อ
ครับผมครับ
อ๋อประเภทตำก็มี
ครับผม
อันนี้คือก้อยป่ะครับเนี่ย
ก้อยครับผมครับ
เอาเลยเออ ดูสะอาดสะอาดนะครับพี่น้องครับดูแล้วน่ากิน ยี่สิบปีแล้วนะครับร้านนี้นะครับ ตรงซอยอุดมสุข
สิบเจ็ดสิบ
เท่าไหร่นะสิบเจ็ดแล้วก็ตรงข้ามกับอาคารตัวรักษานะครับ
อาคาร สมรัก สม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 ศักดิ์
อาคารสมรัก อาคารดรสมศักดิ์โตรักษา
ครับผม
แบบนี้ถ้าพี่ๆน้องๆเราอยากทำร้านแบบนี้ขายทั่วไปเนี่ยเขาต้องไปขออนุญาตเทศบาลพวกนี้บ่
สมมากจะเป็นเทศกิจครับผม
เทศกิจเนาะ
ครับผม
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็คือสิ ยากนะเพราะว่าเพิ่นจำกัดร้าน
จำกัดร้าน
จำกัดร้านเอาเอาเฉพาะร้านที่แบบขายแบบอันนี้นะครับ
อ๋อ
ลงทะเบียนไว้เมื่อก่อนนะครับ
ที่ลงทะเบียนเราทำมาก่อนเนาะ
ครับผมครับ
อันนี้คือย่างบ่ครับ
ย่างครับผม ย่างเข้า
ทุกอย่างนี่เพื่อปรุงใหม่เลยเนาะ
ครับผมมักมักซดเลยครับผม
อ๋อ อันนี้ก็คือมีหน้าที่คุมเรื่องย่างอย่างเดียวเลยมั้ย
หนาเตาอย่างเดียวเลย
ฮะ
หนาเตาอย่างเดียวเลย
อ๋อหน้าเตาอย่างเดียวเขาส่งมากก็เสียเขาเฮ็ดทั้งนี้อ่ามาด้านนี้ครับพี่น้องครับตอนนี้อ่าสายตำสายตำผู้ทั้งนี้ โอ้ เบื้องการกำสากคือครับ อันนี้ตำบักทั่วเนาะครับ มือหนึ่งมือหนึ่ง
หน่อยก็แล้ว
ตะโคกดิ เป็นยัง ประมาณถุงนี่เนาะ โอ้ ตำทั่วจักบาทเดียวครับ
ครกเดียวครับแต่ว่าตำไร้จาน
สี่สิบบาท จัดไปโอ้มีไดไอ้น้ำ
ขอ ตำ
มาเด้อมาเด้อ กินข้าวกินข้าว เออ ร้านอาหารแบบบ้านๆครับส้มตำบ้านๆข้างทางอย่างนี้แหละครับดูแลครอบครัวส่งบ้านส่งลูกสร้างบ้านนี่แหละการทำร้านลาบข้างทางเนี่ยพี่โตอย่างวันหนึ่งเฉลี่ยเฉลี่ยเลย
เฉลี่ยจริงๆถ้าดีๆหน่อยก็วันละสองหมื่นกว่าบาท
โอ้โหคูณสามสองสามหกห้าหกแสนเลยนะ อันนี้คือรวมต้นทุนนะพี่น้องครับนี่แหละ
ครับผม ครับผม พอ
นี่แหละ
พอได้เลี้ยงครอบครัว
พอได้เลี้ยงครอบครัว
พ่อแม่ที่บ้านก็ อิ่ม แกอยากกินอะไรก็เห็นเพื่อนเขาขายแล้วก็สั่งให้แก
เดือนละหกแสนพี่น้องให้กำลังใจพี่น้องที่เขาเจ้าท้อแท้นะไอ้
ครับผมชีวิตต้องสู้นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจบดี
เออเออเออ
การประหยัดดีที่สุดครับผมช่วงนี้
เศรษฐกิจแบบนี้ร้านเฮ้ากระทบบ่
ครับ มีผลครับผม
มีผลอยู่บ่
ครับผมมีผลครับจากเคยกินสามร้อยสี่ร้อยก็เหลือร้อยกว่าบาทครับผม
จากเคยกินสามร้อยก็เหลือเป็นร้อยก็มีเพื่อคนประหยัดเนาะไอ้เนาะ
ครับครับ ใช่ครับผมเดี๋ยวอีกหน่อยนี่เดือนหน้าก็สิประหยัดอีกเพราะว่าค่าเทอม
อ่า
อ่าเด็กเปิดเทอม ครับผมพ่อแม่ก็ต้องอันนี้
ลูกหลานเปิดเทอมต้องซื้อเสื้อผ้านู่นนี่นั่นค่าเลี้ยงค่าอย่างเนาะ
ครับ ครับ ครับผมครับ
เออแม่นแม่นอ้าวโอเคครับไอ้
สู้สู้สู้ทุกคนครับผมครับผม
สู้สู้สู้ นี่ นี่คือ เจซูมินนะครับบางคนถามพี่อีทว่าพี่อีทเห็นออกในคลิปพี่อีทกินดิบๆกินสุกๆแล้วก็พี่อีทดูแลตัวเองยังไงต้องปาร์ตี้ต้องกินกับเพื่อนๆพี่ๆลูกค้าบ่อยๆทุกวันต้องทำยังไงครับนี่คือตัวช่วยสำคัญของพี่อีทเลยนั่นคือเจซูมินนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะใครที่มีเรื่องของไขมันพอกตับดื่มบ่อยๆแล้วก็กินกับแกล้มเยอะๆนานๆเข้าจะเป็นไขมันพอกตับนะครับไปตรวจแล้วหมอบอกว่าค่าตับสูง ไขมันในเส้นเลือดสูงอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยใครที่เป็นนักดื่มนักปาร์ตี้ ตื่นมาเนี่ยกินหนักๆแล้วตื่นมาไม่อยากไปทำงานเพราะว่าตัวเองแฮงก์ตัวนี้ช่วยได้นะครับกินก่อนสองเม็ดก่อนที่เราจะปาร์ตี้แล้วก็เช้ามาอีกสองเม็ดรับรองว่าเราไปทำงานได้แน่นอนเพราะว่าพี่อิทใช้มานานนะครับฝากไว้เลยนะฮะดูแลตับบำรุงตับแล้วก็อ่านี่แหละครับสิ่งสำคัญเลยเราต้องดูแลตัวเองแล้วก็ออกกำลังกายด้วยนะครับฝากไว้เลยใครสนใจนะฮะเจซูมินครับนี่ บอกเคล็ดลับแล้วนะครับพี่น้องครับเจซูมินนะพี่น้องเด้อ ห้าโมงเปิดแล้วครับอีกสักครู่เนี่ยจะไม่มีที่นั่งแล้วเพราะว่าคนเยอะมากเขาบอกขอสดดีเลยแคบ ต้มเป็ดมันจะมีเครื่องในมีกึ๋นมีตับแล้วก็มีเนื้อเป็ดนะครับใส่ด้วยนี่นะพี่น้องครับขออนุญาตเราไปดู น้ำเชื่อมัน ต้มใส่ใส่พริกเผาด้วย ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะ ใส่พริกเผา เออแปลกดี
คล้ายๆต้มต้มยำ
เออ
สังเกตเกินมันให้ตอนใหญ่เลยดิ
สะใจ โอ้
สังเกตว่าเขาจะไม่สับนะคุณอีทเพิ่นซอยเอาเลย
อืมดูเดี๋ยว รวมดูครับ อ่ะ กินใหญ่ๆคือแล้ว นี่คือลาบเป็ด อืมโคตรอร่อย อืมปลาเผา ของหมักเลยปลาเผาปลาเผา นะดีนะร้านนี้มีปลาด้วย
ลองน้ำจิ้มคุณอีท เขาเรียกว่า ลองยำยำยำ ยำยำยำอู้น้ำตา
อืม
เอาข้าวเหนียวใส่ที่ละ เขาเรียกว่าปลาครับปลาเผาเป่าปาก
ลองทำให้ดูได้กินไงไม่ได้กินไม่ได้กิน
ที่กินของมัน
กินปลาเผาที่สำคัญร้านนี้เขาทำสะอาดสะอ้านมากนะ
นี่
เออเอา
นี่ได้จ้า เยี่ยมเลย น้ำจิ้ม
แซ่บปะ โอเค ซอยจุครับ ขออนุญาตได้พี่น้องเด้อ เจ้าขม
พอแบบนี้เด้อติดมันเนี่ย
ขอแบบว่าต้องใส่เข่าดีกว่า ให้หมดเอาไป โอ้ยังเนี่ย
จะย่างครับ
โอ้ บอกได้เลยว่าเมนูย่างที่นี่ขึ้นชื่อ
เงาวับ
โอ้ยเห็นไหม
เสื้อลองให้เนื้อติดมัน
ชมดูนะฮะใกล้ๆเลยนี่อ่ะ อืม อืมอืมโอ้อะไรเนี่ย เอาเอาโอ้อันนี้อันนี้อันนี้ปากเป็ดทอด แล้วก็ต้องมีใบมะกรูดนะพี่น้องปากเป็ดจักบาทครับนี่
ชุดละจานละหนึ่งร้อยครับผม
อืมอืมอืมเนี่ยกรอบ
จะมีของแถมด้วยใบมะกรูดทอดครับผม
ๆใบมะกรูดนะพี่น้อง
เรามาดูความกรอบของใบมะกรูดเขานะที่เขาทอดมาคุณผู้ชม
แล้วก็ ดูดิ เขาจะมีอย่างเงี้ยด้วยครับ นี่มีใบทอดให้พร้อมเนี่ย ลาบเป็ด
ปลาสดอืม
นี่คืออย่าง นี่ต้มขมนะครับ ต้มขม นะ
ลองคอหมูนะจ๊ะ
นุ่มนะดู
ยังไม่ต้องจิ้ม นุ่ม
ร้านนี้นะ เต็มสิบเอาไปสิบ
ยายชอบยายชอบยายชอบ
ความสะอาดในการทำแล้วก็มันมีทุกอย่างมีต้มมีลาบมีย่างมีแบบสดมันมีปลาด้วยกินแบบลาบเป็ดยังไม่คือว่าก็ครบถ้วนสมชื่อกับว่ายี่สิบปี
ที่จริงมีทะเลด้วยมีหมึกมีกุ้งด้วย
อ๋อเหรอ
แม่นจ้ะ
คนเลิกงานมานะครับก็จะมานั่งกินสังสรรค์กันตรงนี้พี่โต มาฝากพี่ฝากน้องยาบาลในรีบปะ
เป็นได้ครับแซ่บบ่ครับ
แซบแซบแซบโอ้ได้การเลยนะครับคนบ้านเฮานะครับพี่น้องครับ มาจากจังหวัดยังก่อน
ยโสธรครับผม
ยโสธรนะครับพี่น้องเอ้าใครอยู่แถวนี้หรือว่าอยู่ที่ไหนนะครับอยากมาชิมฝีมือพี่โตนะครับเปิดมายี่สิบกว่าปีแล้วเกือบยี่สิบปีแล้วก็คนบ้านเฮานะครับนี่แหละพี่น้องอย่าลืมนะครับพี่น้องครับผู้ใดนะครับไขมันในเลือดกินกินเหล้าหลายหรือว่าจัดปาร์ตี้ดูนะครับไขมันในตับไขมันในเลือดก็อย่าลืมนะครับเจซูมินนะครับพี่น้องครับคนบ้านเฮาเนาะไปตรวจพ่อไขมันไปตรวจเจอก็อย่าลืมเจซูมินอ่านี่ฝากไอไว้น้ำนะครับฝากเจซูมินไว้น้ำเมื่อยง่ายนะครับจริงๆแล้วบางคนประจำเป็นต้องกินเหล้าด้วยครับพี่น้องกินของมันของทอดของผัดเยอะๆมันก็ไปสะสมน้ำร่างกายทำเฮ็ดให้ว่าไขมันมันเกาะตับเขาต้องกินตัวนี้ครับพี่น้องครับซอยแล้วก็ออกกำลังกายไปน้ำนะครับฝากพี่ฝากน้องนะเจซูมินแล้วก็ฝากว่าพี่ตูน้ำแนะนำลายจากของเปิดปิดจมูกไอ้
ครับผม ครับผมร้านเปิดห้าโมงเย็นครับผม
อ่า
จนถึงเที่ยงคืนหรือไม่ก็ถ้าของหมดก่อนอาจจะก็เก็บก่อนครับผม หยุดทุกวันจันทร์นะครับผม
อันนี้ตึกนี่เป็นของไอ้เบิร์ดเลยบ่ตึกนี่
ตึกนี้บอแมนครับผมตึกผมอยู่ว่าบุญครับผมตัวรักษา
อ๋ออ๋ออ๋อตึกตึกไอ้เจ้าพี่
ครับผมตึกผมเจ้าพี่ครับผม
ตัวรักษาใครจะมาเปิดดูใน Google ได้ไหม
ได้ครับผม
อ่าตามชื่อนี้เลยชื่อว่า
หนึ่งลาบยโสโตจิ้มจุ่มครับผมอุดมสุข
หนึ่งลายเพโสโต
สิบอุดมสุขสิบเจ็ดครับผม
หรือถ้ามาถ้าใน Google ไม่ขึ้นก็ขึ้นอาคารตัวรักษาได้เลยพิมพ์ตรงนี้ก็ได้มันอยู่ตรงข้ามกันนะครับ
ครับผม
ว่าเนี่ยโอ้กินคักแท้อะคือกินคักแท้
มันแซ่บต้องของแซ่บ
อ่ะเต็มสิบไม่หักเลยนะครับพี่น้องครับเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนนะครับพี่น้องครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยายชอบยายชอบยายชอบไปเลยแซมชอบเลย
<laughs>